สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างปอม วันนี้ผมพามาดูบ่อปลาหน้าบ้านครับ บ่อปลานี้นะครับ ก็จะเป็นบ่อปลาที่เทขึ้นมาเลยนะครับ ไม่มีการขุดครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ2เมตร80 ความกว้าง1เมตร80ครับ ความลึกของบ่อก็ 1.2 เมตรครับ เริ่มงานวันแรกก็จะเป็นการผูกเหล็กเลยนะครับ วางท่อ เดี๋ยวเทพื้นกับเทผนังพร้อมกันเลยครับ เพราะว่าบ่อไม่ใหญ่ครับ ก็เลยต้องเททีเดียวเลย พอเทเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นการก่อช่องกรอง แล้วก็ฉาบช่องกรองต่อครับ บ่อนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่าขั้นตอนไม่ได้มีอะไรเยอะครับ เสริมให้เล็กๆน้อยๆนะครับ บางคลิปก็มีอะไรผมก็จะพยายามพูดไปนะครับ บางคลิปก็จะพยายามเป็นเฉพาะวิดีโอก็อาจจะไม่มีคำพูดนะครับ เพื่อนๆท่านใดสงสัยอะไรก็คอมเมนต์กันได้ครับ บ่อนี้แคบนะครับ ช่องกรองก็จะทำยากกว่าหน่อยครับ ก็ต้องค่อยๆทำนะครับ ส่วนที่เป็นบล็อกจะหยอดปูนทุกรูเลยนะครับ หยอดให้เต็มเลย ตัวเนี้ยบ่อลึก1เมตร20เนี่ย เราก็จะต้องฉาบก่อนนะครับ ฉาบขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับ แล้วก็ค่อยก่อปิดทีหลัง ขั้นตอนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะเทเรียบร้อยแล้วนะครับ อ๋อ เสริมอีกอย่างนะครับ บ่อที่ผสมกันซึมเนี่ย เวลาขัดมันปูนจะขาวครับ จะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ ถ้าอยากได้เข้มๆเนี่ย ก็ต้องย้ำช่างนะครับว่า เวลาโรยปูนเนี่ย ให้ใช้เป็นปูนปอร์ตแลนด์แทนครับ เพราะว่าน้ำยากันซึมจะทำให้ปูนมันขาวขึ้นครับ เช่นบ่อนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าจะออกเป็นสีขาวๆนะครับ เพราะว่าเป็นเพราะน้ำยากันซึมที่ผสมลงไปในเนื้อปูนครับ เวลาขัดมันสีก็จะออกขาวๆครับผมตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการล้างบ่อแล้วนะครับ ทำฝากรองอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็จะทำการแช่น้ำปรับสภาพนะครับ การติดตั้งเนี่ยก็ประมาณ 1 วันครับ ติดตั้งปั๊มน้ำเดินไฟแล้วก็ติดตั้งปั๊มออกซิเจนหรือว่าพวกหลอด UV ให้เรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาประมาณ 1 วันครับระยะเวลาทั้งหมดของบ่อนะครับ ส่วนมากจะเสียไปกับงานปูนครับ เพราะว่าต้องรอให้มันแห้งนะครับ ทำทีเดียวทั้งหมดก็ไม่ได้ครับ บางบ่อบางงาน ไม่โดนแดดครับ อย่างเช่นบ่อนี้ บ่อก็จะมีการเซตตัวที่ช้ากว่าครับอันนี้ช่างก็ทำการเพิ่มสปอตไลท์นะครับ เพราะว่าอันนี้ลูกค้าขอติดให้นะครับตอนนี้ก็ทำการติดตั้งตู้ control เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ติดตั้งปั๊มออกซิเจน ออกบาร์นะครับ เหลือแต่งานเก็บสี เปิดน้ำเติมเรียบร้อย แล้วค่อย run ระบบดูกันครับ หลังจากที่ทา A100 นะครับ การที่ขัดมันก็ จะเงาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเห็นลายมาอีกหน่อยครับ แต่ว่าอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ เพราะว่ามันมีน้ำยากันซึมครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บ่อนี้ ก็จะทิ้งระบบรันทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วันนะครับ ถึงจะปล่อยปลาลงได้ เพื่อนๆท่านใดสนใจ ทำบ่อปลานะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านหลังนะครับ แล้วก็เป็นเบอร์โทร เป็นไลน์นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับผม งานแก้ระบบเราก็ทำนะครับ ทำทุกอย่างออกแบบระบบใหม่ ทำให้ดีกว่าเดิมครับ ไม่ต้องมีปัญหาภายหลัง อันนี้เป็นบ่อเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะทำการย้ายปลาแล้วครับ บ่อใหม่ใช้ไรกว่าเดิม รับรองเนี่ยครับ น้องปลาอยู่สบายแน่นอนครับ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่กดไลค์นะครับ กดติดตาม กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดกับคลิปใหม่ๆนะครับ